สวัสดีครับเพื่อนๆทางช่อง LengIT วันนี้เรามี trick หรือว่าเทคนิคใน Windows สิบเอ็ด มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้กัน หากใครที่ต้องการให้มีการเกิดภาพล็อกหน้าจอในขณะที่เราไม่ได้ใช้งาน และไม่แน่ใจว่าจะตั้งค่าตรงไหนยังไง ให้มาดูคลิปนี้สามารถทำตามได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราคลิกขวาที่หน้าจอเดสก์ท็อปนะ หลังจากเราคลิกขวาแล้วให้เรากดที่ Display Setting หรือ Personalize กดไปหนึ่งครั้ง และให้เลื่อนมาดูในโหมด Lock Screen กดไปหนึ่งครั้งครับ เมื่อกดมาแล้วจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ ในที่นี้ค่าเริ่มต้นของมันก็จะเป็นการแสดงอยู่นะฮะ แต่หากเพื่อนๆไม่มีการแสดงหน้าจอล็อกครับ ให้เรากดตรงนี้นะเป็น on ในที่นี้เรากด on เอาไว้แล้วครับ แล้วก็หากเพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนพื้นหลังในการแสดงในหน้าจอ lock screen เนี่ย ให้มาดูในหัวข้อ Personalize your lock screen ให้ดูทางขวาครับ มันจะมีคำว่า Windows Picture แล้วก็ Slideshow เราสามารถเลือกรูปภาพ หรือว่าต้องการให้เครื่องเนี่ยจัดการให้เราเองนะ ก็ให้เรากด Spotlight อันแรกไป แต่หากเรามีภาพที่เราต้องการจะให้มันขึ้นโชว์ก็กดไปที่ Picture หรือเราต้องการให้มันโชว์หลาย ๆ ภาพสลับกันไปนะครับ ให้กดไปที่คำว่า Slide Show แค่นี้เวลาเราไม่ได้ใช้หน้าจอนะครับ ก็จะมีหน้าจอ lock screen ขึ้นภาพที่เราตั้งค่าไว้ตรงนี้ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนที่จะเข้าใช้งานทำตามแค่นี้สั้นๆ ง่าย ๆ ครับ LengIT ยินดีให้บริการ